หลังจากเจอ Haval Jolion Honda เอช อาร์ วี ใหม่แล้ว Corolla Cross คิดว่าแล้วฉันจะมีอะไรสู้ ในที่สุดไอเดียก็บรรเจิดครับ ในเมื่อ Toyota ออก จี อาร์ Sport มาตั้งหลายรุ่นแล้ว Corolla Cross จะไม่มีได้ไงครับ รถ เอส ยู วี อันดับหนึ่งทั้งที ในที่สุดก็เปิดตัวจนได้ในชื่อ Toyota Corolla Cross จี อาร์ Sport สำหรับหน้าตาภายนอกนั้นนะครับ ไม่ต้องอื่นไกลครับ เวอร์ชันไต้หวันมาแบบไหน บ้านเราก็มาแบบนั้นทุกระเบียดนิ้วนะครับ อ่า ดูภายนอกได้เลย ด้านหน้านะครับ ก็จะมีทั้งกระจังหน้าที่ไม่บึ้งและกันชนหน้าทรงใหม่ที่ดูลงตัวขึ้น แล้วก็กรอบไฟตัดหมอกหน้าที่ดูโฉบเฉี่ยว ส่วนด้านข้างนั้นก็จะตกแต่งกาบข้างที่ดูสปอร์ตขึ้น และก็หลังคานั้นก็จะมาพร้อมกับสีดำพร้อมกับกระจกมองข้างที่มาแนวสีเมทัลลิก แต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นสีดำก็เป็นได้นะ ดูจากสะท้อนแสง โอเค ด้านหน้าก็จะไม่ค่อยต่างกันนะ ให้เทียบด้านท้ายเลยว่าก็ไม่ต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหลังที่ตกแต่งด้วยสีเงิน โลโก้ จี อาร์ อยู่ใต้คำว่าไฮบริด แล้วก็ไฟท้ายที่เป็นแบบกรอบใส แล้วก็มีจุดต่างอยู่จุดหนึ่งก็คือล้อครับ ล้ออัลลอยของเวอร์ชันไต้หวันนั้นก็ใช้ลายเดิมอยู่ แต่ประเทศไทยนั้นก็จะเปลี่ยนลายให้มันดูสปอร์ตขึ้น อ้าว ชมเลย ภายในนั้นก็ไม่ต่างจากเดิมมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นสีเงินบริเวณกรอบช่องแอร์ก็จะกลายเป็นสีดำเงา รวมถึงพวงมาลัยด้วยนะ แล้วก็ปุ่มสตาร์ทก็จะมีโลโก้ จี อาร์ ส่วนเบาะนั่งนั้นก็จะเป็นสี two-tone ครับ สีดำแต่จะมีสีขาวแซม พร้อมกับพนักพิงศีรษะแปะโลโก้ จี อาร์ สำหรับเกียร์อัตโนมัตินั้นก็จะมีการหุ้มหนังแบบเจาะรูมาให้อีกด้วยเช่นกัน แต่ดูดีๆนะครับ เบรกมือไฟฟ้าก็ยังไม่มีมาให้เช่นเคย เสียดายจริงๆ รวมถึงพรมปูพื้นที่จะมีโลโก้ จี อาร์ ทั้งหน้าและหลังมาอีกด้วย นอกจากนี้นะครับ ระบบความปลอดภัยก็ได้อัปเกรดระบบ Cruise Control ที่สามารถทำงานทุกย่านความเร็วได้ ตั้งแต่ ศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ปกติอาจจะทำงานตั้งแต่ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป แต่ในเมื่อปรับถึงขนาดนี้ แล้วมันจะต่างกับเวอร์ชันไต้หวันตรงไหนบ้าง อ่า เรามาหาคำตอบกัน พอมาดูเวอร์ชันไต้หวันปุ๊บ สิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือว่าวิทยุนั้นก็จะมีโลโก้ จี อาร์ บ้านเราไม่มีนะ ช่องเสียบ ยู เอส บี แยกไปต่างหาก บ้านเราก็ไม่มีอีกเช่นกัน เพราะไปรวมกับวิทยุ แอร์อัตโนมัติเป็นแค่โซนเดี่ยวเท่านั้นไม่มีโซนคู่ แต่พอไปดูรีวิวทางฝั่งไต้หวันปุ๊บจะพบว่าเบาะคนขับนั้นปรับมือครับ แล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติไม่มีให้ รวมทั้งหัวเกียร์อัตโนมัตินั้นก็เป็นแบบธรรมดานะครับ ไม่มีหนังเจาะรูเหมือนกับเวอร์ชันบ้านเรา ขุมพลังนั้นนะครับ ของไต้หวันมีทั้งเบนซินกับไฮบริดใช่ไหม บ้านเรานะครับ มีแค่ไฮบริดอย่างเดียวนะครับ ซึ่งมีจะมีขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุด เก้าสิบแปด แรงม้าที่ ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตรที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลัง เจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตร แล้วรวมกำลังปุ๊บได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น น่าเสียดายนะครับว่าถ้าเกิดอัพเครื่องยนต์ให้มันแรงกว่านี้ มันก็จะสมกับความแรงระดับ จี อาร์ เนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีโอกาสใส่เครื่องยนต์ใหม่นะครับ ก็ต้องรอกันไปก่อน และแน่นอนครับ ในเมื่อเกรด จี อาร์ มาปุ๊บ ก็จะมีการอัปเกรดช่วงล่าง แล้วก็จุดค้ำยันต่างๆให้มันดีขึ้น แล้วก็ปรับจูนระบบพวงมาลัยช่วงล่างให้มันสมกับเป็น จี อาร์ หน่อยนั่นแหละครับ สำหรับราคานะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ารุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษซึ่งอัปเกรดจากตัวท็อป ซึ่งตัวท็อปนั้นราคาก็อาจจะพอๆกับคู่แข่ง กลายเป็นว่ารถคันนี้ก็มีราคาแพงที่สุดในกลุ่มณเวลานี้นะ แต่ในอนาคตนั้นถ้าเกิด Honda เอช อาร์ วี มีเวอร์ชัน Modulo แล้วก็แต่งมาในลักษณะแบบนี้ ต้องรอดูกันว่าราคามันจะขึ้นอีกเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องอนาคตกันอยู่ สำหรับสีรถนะก็จะมีอยู่สามสี ทุกสีก็จะเป็นหลังคาดำหมด ไม่ว่าจะเป็นสีขาว Platinum White Pearl สีแดง Red Mica Metallic แล้วก็สีดำ Altitude Black Mica ส่วนสีเงินแบบเวอร์ชันไต้หวันก็ไม่มีมาให้นะครับ ใครสนใจก็ไปชมได้ที่โชว์รูมโตโยต้าหรือว่าอาจจะเป็นงาน Motor Expo ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เป็นได้นะครับ ถ้าเกิดงานยังไม่เลิกซะก่อน ก่อนที่จะปิดคลิปอย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ